ก็นี้เป็นข้อสอบ A-Level คณิตศาสตร์ประยุกต์1ที่สอบไปเมื่อมีนา67นะครับเป็นเรื่องตรีโกณมิติ นี่ต้องจำสูตรได้นะ มันจะมีไซน์2เซตา กับ cos 2เซตานะครับ ทบทวนสูตรนะ ถ้าไซน์2เท่านะจะเท่ากับ2ไซน์ cos ถ้าสูตร cos 2เท่านะครับ จะเท่ากับมีหลายสูตรนะก็เช่นมี cos กำลัง2ลบ ไซน์กำลัง2หรือถ้าสูตรในรูป cos ก็2 cos กำลัง2ลบ1หรือถ้าสูตรในรูป sin นะครับก็คือ1ลบ2 sin กำลัง2เนี่ยก็ประมาณนี้ อันนี้เราเปลี่ยนตัวนี้นะ sin 2เซตาก็ใช้สูตรนี้2 sin เซตา cos เซตา แล้วก็ส่วนด้วย cos เซตา cos เซตาตัดกันนะครับก็เหลือ2 sin เซตา ต่อไปตัวนี้ ไอ้ฝั่งนี้อยู่ในรูปไซน์เพราะขอเปลี่ยน cos 2เซตานะให้อยู่ในรูปไซน์ ก็เปลี่ยนเป็น1ลบ2ไซน์กำลัง2เซตา ส่วนไซน์เซตา ตัวนี้2พจน์หารด้วยพจน์เดียวนะเพราะจะเอาเนี่ยไซน์ไปหารทั้งคู่ ไซน์หารตัวหน้าก็เป็น1ส่วนไซน์ ไซน์หารตัวหลังนะครับลบหารบวกได้ลบ ไซน์ไปตัดไซน์ตัวหนึ่งก็จะเหลือไซน์ตัวหนึ่งมี2อยู่ด้วยนะก็เป็นลบ2ไซน์ เนี่ย2ไซน์ลบ2ไซน์หมดก็เหลือ1ส่วนไซน์ใน choice มีไหม ไม่มีคราวนี้1ส่วนไซน์มันคือส่วนกลับของโคเซกนะครับ ผลข้อนี้ตอบข้อ4จากผลตรงนี้สรุปอีกนิดนึงนะก็คือโคเซก จะเป็นส่วนกลับของไซน์ นอกจากนี้ก็จะมี sec ส่วนกลับของ cos แล้วก็ cot ส่วนกลับของ tan นะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดหัวใจกดบันทึกแล้วก็กดแชร์เพื่อนๆด้วยนะครับขอบคุณครับ